ชื่อผลงาน การพัฒนาทักษะอาชีพสู่วิถีปฏิบัติที่ยั่งยืน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ TACKS Model สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ผู้สร้างนวัตกรรม นายสรวิทย์สุวรรณบุตร ครูโรงเรียนขุนยวมวิทยา จังหวัดแม่ฮ่องสอน รูปแบบนวัตกรรม เป็นการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของ TACKS Model วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน และเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียนสู่วิถีปฏิบัติที่ยั่งยืน เป้าหมายนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สามสิบเจ็ด คน รูปแบบกระบวนการ TACKS Model ประกอบไปด้วยขั้นเปิดใจเล่าสู่กันฟัง ขั้นรวมพลังร่วมสร้างสรรค์ ขั้นแบ่งปันพร้อมพัฒนา ขั้นบูรณาการภาคเพียร ขั้นถอดบทเรียน สอง สาม สี่ และขั้นสู่วิถีปฏิบัติที่ยั่งยืน T Together การทำงานร่วมกันเป็นทีม A Active Learning การเรียนรู้แบบร่วมมือปฏิบัติ C Check การตรวจสอบและทดสอบ K Knowledge ความรู้ S Sufficiency Economy เศรษฐกิจพอเพียง และ Best Practice สู่วิถีปฏิบัติที่ยั่งยืน ผลการดำเนินงาน คะแนน โอเน็ต วิชาวิทยาศาสตร์สูงขึ้นจากเดิม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศการแข่งขันรายการ BioDive Hack ได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะระดับคุณภาพดีมาก นอกจากนี้นวัตกรรม TACKS Model ยังได้รับการเผยแพร่สู่หน่วยงานต่างๆ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโครงการ ไอ เอส ที อี นวัตกรรมเพื่อการศึกษา